สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็สวนพรประสิทธิ์นะครับ อ่านะครับมาถ่าย นะครับอ้อยนะครับให้เพื่อนๆได้ดู ด้วยกันนะครับ เพื่อเพื่อนๆท่านไหนนะครับ สนใจ ท่อนพันธุ์นะครับ ก็ติดต่อ เข้ามาได้นะครับ ก็วันนี้ก็พาดูคร่าวๆนะครับว่า ตรงนี้มีอ้อยอะไรบ้างนะครับ เอ่อ ตัวนี้เป็นเอาตัวนี้ก่อนดีกว่านะเพื่อนๆนะ นะครับ อันนี้เป็นอ้อยนะฮะปาริชาติเอ้ยไม่ใช่อ้อยปาริชาติครับ อันนี้หยวนเจียงครับเพื่อนๆโอ้ดำดีจริงเพื่อนๆหยวนเจียง นะครับ นะฮะหยวนเจียงหยวนเจียง นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อข้อความ นะฮะเข้ามาได้เลยนะครับ ลิงก์ข้างล่างนะครับ เนี่ยครับหยวนเจียงครับเพื่อนๆหยวนเจียง นะครับ สวยครับสวย พ่อตา นี่ครับกำลัง ทำพันธุ์ดีครับแบบนี้นะครับ หยวนเจียงนะครับ สีดำๆนี่หยวนเจียงนะครับ เอ่อตัวนี้นะครับเป็นอ้อย อะไรแดงน้ำผึ้งครับเพื่อนๆดูสีมัน แดงน้ำผึ้งผมได้จาก พี่ฮะที่ชัยภูมิมานะครับ ตัวนี้พี่เขาแบ่งปันมาให้ผมนะครับ ก็ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ ฮะ ได้เวลาแล้วครับแบ่งปันเพื่อนๆแล้วครับ แดงน้ำผึ้งนะครับ เป็นอ้อย อ้อยโบราณนะครับก็เรียกว่า นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นอ้อยโบราณพันธุ์โบราณพันธุ์นี้นะครับ เห็นไหมสีแดงเลยนะเพื่อน แดงน้ำผึ้งนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ แล้วก็มี ตัวนี้ครับ ปาริชาตินะครับ ตัวนี้เป็นอ้อยนะเป็นปาริชาตินะครับ ก็ออกสี ดำๆแดงๆนะครับ แต่ถ้าอ้อยแดงน้ำผึ้งนี่เขาก็แดงเลยนะเพื่อนๆเนี่ย ต่างกันนะ นี่ตัวนี้แดงเลยนะครับ ส่วนอ้อย สวนเจียงก็ดำไปเลยนะเพื่อนๆ นี่ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ปาริชาตินะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ้อย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพื่อนๆ อ้อย ดำของภาคใต้เขานะครับ อ้อยดำน้ำผึ้ง นะครับ ก็มี สีคล้ายๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ทำ นะตัวนี้อ้อยดำ ดำน้ำผึ้งนะครับ ตัวนี้เป็นสีสำโรงหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ของผมสีสำโรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ครับเพื่อนๆสีสำโรงเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ดีกว่า นะครับ นี่นะครับ ดูเขาดูตาเขาเพื่อนตา นะครับ สีสำโรงหนึ่งครับตัวนี้นะครับใครไม่มี ก็นะครับทักนะครับมาได้ครับสีสำโรงหนึ่งนะก็มีนะครับ นี่ก็เป็น สุพรรณบุรีห้าศูนย์ส่วนมากลงสุพรรณบุรีห้าศูนย์ไว้เยอะครับ เอาไว้คั้นน้ำขายนะครับ อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ปลูกง่ายที่สุดแล้วครับเพื่อนๆ ปลูกง่ายโตไวนะครับถ้าเปรียบเทียบกับพันธุ์อื่นๆสำหรับผมนะถ้าถามผมนะ การดูแลเหมือนกันอะไรเหมือนกันอ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ปลูกง่ายครับ หวานดีด้วยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆท่านใดสนใจอ้อยพันธุ์ต่างๆนะครับผมก็ผมมีแบ่งปันเพื่อนๆนะครับแต่ก็มีไม่มากครับมีแค่ติดสวนนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจ สนใจก็ทัก ข้อความเข้ามาได้นะครับผมมี อ้อยดำ น้ำผึ้งอ้อยอ้อยดำใต้เขานะครับ ก็สีสำโรงหนึ่งนะครับ มีหยวนเจียงนะครับ ตัวนี้หยวนเจียงนะครับ ผมมีหยวนเจียง แล้วก็มีแดงน้ำผึ้งอ้อยโบราณอ้อยพันธุ์โบราณแล้วก็จะมี ปาริชาตินะครับ โอเคก็ แปลงไม่สวยนะครับก็วันนี้ก็ ครับเอาพันธุ์อ้อยต่างๆมาฝาก เพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจเนาะก็ก็แบ่งปันกันได้นะครับราคาก็คุยกัน นะครับไม่แพงหรอกครับเพื่อนๆก็โอเคครับสวัสดีครับ